คนที่ไม่ยอมแพ้ แม้รู้ว่ากำลังแพ้ จริงๆ แล้วไม่ได้สู้เพื่อชัยชนะเสมอไป แต่สู้เพื่อยืนยันกับโลกทั้งใบว่า ใจของฉันไม่มีวันถูกทำลาย คุณเคยเห็นคนบางคนไหม คนที่แม้จะถูกกดจนแทบหายใจไม่ออก แต่เขาก็ยังลุกขึ้นยืนต่อหน้าทุกคน ด้วยสายตาที่ไม่ยอมสั่นคลอน คนที่แม้จะรู้ดีว่า เกมนี้เขาแพ้แน่ ๆ แต่เขากลับไม่ยอมวางมือ ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้เหตุผล ไม่ใช่เพราะเขาโง่เขลาที่ไม่เห็นความจริง แต่เพราะในใจของเขามีบางสิ่งที่ใหญ่กว่าคำว่า ผลแพ้ชนะ มันคือความศักดิ์สิทธิ์ของการไม่ยอมแพ้ นี่แหละ คือจิตวิทยาของคนที่ไม่ยอมแพ้ แม้รู้ว่ากำลังแพ้จริง ๆ หลายคนอาจถามว่า แล้วมันไปทำไม ในเมื่อก็รู้ว่าแพ้แน่นอน ผลลัพธ์ก็ไม่ได้เปลี่ยน แล้วทำไมต้องยืนหยัดอยู่ต่อ คำตอบคือ เพราะมนุษย์ไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อชัยชนะเสมอไป แต่มนุษย์มีชีวิตอยู่เพื่อศักดิ์ศรี ความหมาย และคุณค่าภายใน การยอมแพ้ บางครั้งมันไม่ได้หมายถึงการเสียแค่เกม แต่หมายถึงการยอมรับว่าเราไร้ค่า และนี่คือสิ่งที่คนบางคนไม่ยอมให้เกิดขึ้นเด็ดขาด ลองนึกถึงนักสู้บนเวที ไม่ว่าจะเป็นนักมวยหรือนักกีฬาระดับโลก บางครั้งเขาก็รู้ดีว่า เขาเสียเปรียบ เขาบาดเจ็บ เขาไม่อาจกลับมาชนะได้แล้ว แต่สิ่งที่เขาทำคือการยืนหยัดต่อไป จนกว่าจะสิ้นเสียงระฆัง เพราะสำหรับเขา ความพ่ายแพ้ไม่ใช่จุดจบ แต่คือบทพิสูจน์ว่า จิตใจของเขายังไม่แตกสลาย นี่แหละ จิตวิทยาของนักสู้ตัวจริง ในชีวิตประจำวันของเราเองก็เช่นกัน หลายครั้งเราก็ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่รู้ดีว่าเราแพ้แน่ ๆ งานที่ล้มเหลว ความรักที่เดินต่อไม่ได้ ความฝันที่พังทลายต่อหน้า หรือแม้แต่โรคร้ายที่ทำให้เรารู้ชัดว่าไม่มีวันหาย แต่แทนที่เราจะยอมจำนน บางคนกลับเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ แม้จะรู้ว่าจบอย่างไร คำถามคือ ทำไม เพราะการไม่ยอมแพ้คือการบอกกับโลกว่า เรายังมีคุณค่าอยู่ เราอาจแพ้เกม แพ้สถานการณ์ แต่เราไม่แพ้ในความเป็นมนุษย์ที่มีหัวใจเด็ดเดี่ยว จิตวิทยาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังพฤติกรรมนี้ลึกซึ้งกว่าที่คิด มันเกี่ยวข้องกับความหวังที่ไม่ยอมดับ ความหมายของการมีชีวิต และพลังแห่งการยืนยันตัวตน คนที่ไม่ยอมแพ้ แม้รู้ว่ากำลังแพ้ มักเป็นคนที่เข้าใจว่า มนุษย์เราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อผลลัพธ์เพียงอย่างเดียว แต่เราอยู่เพื่อการเดินทาง เพื่อการได้ยืนหยัดสู้ เพื่อการได้แสดงออกถึงความเป็นเรา แม้ในวินาทีสุดท้าย นี่คือจิตวิทยาที่ทำให้คนบางคนสามารถยิ้มทั้งที่เจ็บปวด หัวเราะทั้งที่น้ำตาไหล และยืนหยัดทั้งที่ล้มเหลว เราลองมองลึกเข้าไปในจิตใจของคนที่ไม่ยอมแพ้กันดีกว่า เขาอาจจะรู้ดีว่า ตอนนี้เขากำลังตกต่ำ ถูกกดดัน ถูกเอาเปรียบ หรือถูกเล่นงานจนหมดหนทาง แต่ในใจเขายังมีแรงศรัทธาบางอย่างที่ไม่ถูกทำลาย ศรัทธานั้นอาจไม่ใช่ศรัทธาในชัยชนะด้วยซ้ำ แต่เป็นศรัทธาในคุณค่าของการสู้ ศรัทธาในการไม่ยอมจำนน ศรัทธาในความเป็นมนุษย์ที่ไม่ยอมให้ใครมาลบหลู่หัวใจเราได้ จุดที่น่าสนใจทางจิตวิทยาคือ การไม่ยอมแพ้ แม้รู้ว่าแพ้ คือการสร้างความหมายให้กับความพ่ายแพ้ เพราะถ้าเราล้มแล้วเรายอมแพ้ มันคือความพ่ายแพ้ที่สูญเปล่า แต่ถ้าเราล้มแล้วเรายังยืนสู้ต่อ มันกลายเป็นความพ่ายแพ้ที่มีคุณค่า และความพ่ายแพ้ที่มีคุณค่า บางครั้งมันยิ่งใหญ่กว่าชัยชนะเสียอีก หลายคนอาจเคยได้ยินคำว่า แพ้อย่างผู้ชนะ ใช่ มันคือสิ่งนี้เอง คุณอาจแพ้ในสนามรบ แพ้ในการแข่งขัน แพ้ในความรัก แต่ถ้าคุณแพ้ในแบบที่คุณยังคงศักดิ์ศรี ยังยืนหยัด ไม่ทรยศต่อหัวใจของตัวเอง คุณคือผู้ชนะในแบบที่แท้จริง เพราะชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การชนะคนอื่น แต่คือการชนะใจตัวเอง เราลองนึกถึงเรื่องราวในประวัติศาสตร์สิ กษัตริย์ นักรบ ปราชญ์ หรือแม้แต่ผู้คนธรรมดาธรรมดาที่ถูกกดขี่ หลายคนรู้ชัดว่า พวกเขาจะไม่สามารถชนะในสงคราม ไม่สามารถอยู่รอด ไม่สามารถพลิกเกมได้ แต่พวกเขาก็ยังต่อสู้ เพื่อบอกว่า ฉันไม่ยอมแพ้ และนั่นแหละ คือสิ่งที่ทำให้ชื่อของพวกเขายังถูกจดจำมาจนถึงวันนี้ เพราะในความเป็นจริงแล้ว มนุษย์เราทุกคนล้วนแพ้ตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว แพ้ต่อความตาย แพ้ต่อกาลเวลา ไม่มีใครหนีพ้น แต่สิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย คือการไม่ยอมแพ้ต่อเส้นทางระหว่างนั้น เรารู้ว่าเราต้องตาย แต่เรายังใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า เรารู้ว่าเราต้องสูญเสีย แต่เรายังรักอย่างเต็มหัวใจ เรารู้ว่าเราต้องล้มเหลวบ้าง แต่เรายังพยายามอย่างไม่หยุดยั้ง นี่คือหัวใจของคนที่ไม่ยอมแพ้ แม้รู้ว่ากำลังแพ้ และคุณรู้ไหม ในจิตวิทยา คนประเภทนี้มักมีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากคนทั่วไป คือเขาไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยผลลัพธ์ภายนอกอย่างเดียว แต่ถูกขับเคลื่อนด้วยคุณค่าภายใน เขาไม่ได้สู้เพื่อจะชนะเสมอไป แต่เขาสู้เพื่อรักษาสิ่งสำคัญในใจ เช่น ความภาคภูมิใจ ความหมายของชีวิต หรือความศรัทธาในสิ่งที่เขาเชื่อ และตรงนี้เองคือความลึกซึ้งที่หลายคนมองไม่เห็น บางทีการไม่ยอมแพ้มันอาจไม่ใช่การดิ้นรนเพื่อพลิกเกม แต่เป็นการสร้างชัยชนะในมิติอื่นที่คนภายนอกไม่เข้าใจ ชัยชนะที่แท้จริง อาจไม่ใช่การชนะบนกระดาษ แต่เป็นการชนะในหัวใจ
บางครั้งสิ่งที่โหดร้ายที่สุดในชีวิต ไม่ใช่การถูกบังคับให้แพ้ แต่คือการรู้ตัวเองว่าแพ้ แล้วต้องอยู่กับความจริงนั้นทุกวินาที คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหม เวลาที่พยายามเต็มที่แล้ว แต่ยังไม่สำเร็จ เวลาที่ตั้งใจจนหมดใจ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับสิ่งที่หวัง เวลาที่มองเห็นคนอื่นไปได้ไกล แต่เรากลับถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ความรู้สึกนั้นเหมือนโลกกำลังกดเราให้นั่งลง บังคับให้เรายอมรับว่า นายแพ้แล้ว แต่สำหรับบางคน เขาไม่ยอมนั่ง เขายังยืน ทั้งๆทที่รู้ว่า ใช่ ฉันแพ้ แต่ฉันจะไม่ยอมยกหัวใจให้ความพ่ายแพ้ไปด้วย นี่คือจุดต่างระหว่างคนที่แพ้แล้วจบ กับคนที่แพ้แต่ยังยืน คนที่แพ้แล้วจบจะทิ้งทุกอย่าง ปล่อยให้ความสิ้นหวังกลืนกินหัวใจ ล้มแล้วก็ไม่ลุกอีก แต่คนที่แพ้แต่ยังยืน แม้จะเดินต่อได้ด้วยชัยชนะ เขายังเดินต่อด้วยศักดิ์ศรี ความต่างเล็กๆ นี้เองที่เปลี่ยนชีวิตได้ทั้งหมด ในเชิงจิตวิทยา นักวิจัยด้าน resilience หรือความสามารถในการฟื้นตัวจากความล้มเหลว พบว่าคนที่ไม่ยอมแพ้แม้กำลังแพ้ มักจะมีคุณสมบัติพิเศษคือ การตีความใหม่ reframe เขาไม่มองว่าความพ่ายแพ้คือกำแพงสุดท้าย แต่เขามองว่าความพ่ายแพ้คือเวทีสุดท้ายที่ฉันจะได้พิสูจน์หัวใจ เมื่อมองแบบนี้ ความแพ้ก็ไม่ใช่จุดจบ แต่มันกลายเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะประกาศต่อโลกว่า ฉันยังคงยืนอยู่ตรงนี้ หลายครั้งคนเหล่านี้ไม่ได้สู้เพื่อชัยชนะด้วยซ้ำ แต่เขาสู้เพื่อสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่เรียกว่า ความหมาย วิกเตอร์ แฟรงเคิล นักจิตวิทยาผู้รอดชีวิตจากค่ายกักกันนาซี เคยบอกว่า มนุษย์สามารถทนทุกสิ่งได้ ถ้าเขามีเหตุผลที่จะทน คนที่ไม่ยอมแพ้ แม้รู้ว่ากำลังแพ้ ก็คือคนที่มีเหตุผลที่จะสู้ต่อ แม้จะรู้ว่าผลลัพธ์ไม่เปลี่ยน บางครั้งเหตุผลนั้นอาจเป็นแค่สิ่งเล็กๆ เช่น ฉันจะไม่ยอมให้ลูกเห็นว่าพ่อแม่ล้มแล้วไม่ลุก ฉันจะไม่ยอมให้คนที่รักผิดหวัง แม้ต้องล้มก็ล้มอย่างสง่างาม ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาลบล้างคุณค่าของชีวิตฉัน นี่แหละ เหตุผลที่ทำให้คนคนหนึ่งสู้ต่อ แม้จะรู้ว่าผลลัพธ์คือความพ่ายแพ้ ลองคิดดูสิ เวลาที่คุณเห็นนักวิ่งมาราธอนเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย ร่างกายแทบขยับไม่ได้แล้ว แต่เขายังลากตัวเองเข้าสายเส้นชัย คุณรู้สึกอย่างไร ใช่ เขาแพ้ทุกคนที่วิ่งมาก่อน แต่เขาชนะใจคนนับพันที่ยืนดู เพราะสิ่งที่เขาพิสูจน์ให้เห็นคือ ชัยชนะของหัวใจ ความจริงก็คือ มนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพื่อชนะตลอดไป มนุษย์เกิดมาเพื่อเผชิญหน้ากับการแพ้ และหาความหมายจากมัน ความแพ้คือครู ความแพ้คือกระจก ความแพ้คือไฟที่หลอมให้เรารู้ว่าเรายังมีหัวใจที่ไม่ยอมตาย และเมื่อเรายืนหยัดต่อหน้าแพ้ มันไม่ใช่เพื่อเอาชนะสถานการณ์เสมอไป แต่คือการเอาชนะความสิ้นหวังในใจตัวเอง จิตวิทยาสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ การไม่ยอมแพ้แม้แพ้ เท่ากับการสร้างอัตลักษณ์ใหม่ให้ตัวเอง ถ้าเรายอมแพ้แล้วจบ เราจะกลายเป็นเหยื่อของสถานการณ์ แต่ถ้าเราแพ้แล้วสู้ เราจะกลายเป็นนักสู้ที่มีเกียรติ และนี่คือสิ่งที่ทำให้คนหลายคนที่แพ้ในสนามรบ แพ้ในธุรกิจ แพ้ในชีวิตคู่ ยังถูกยกย่อง ยังถูกพูดถึง เพราะเขาไม่ได้ปล่อยให้ความพ่ายแพ้กลืนกินตัวตน แต่เขาสร้างเรื่องราวที่น่าจดจำขึ้นมาแทน ผมอยากให้คุณลองมองย้อนในชีวิตตัวเอง คุณเคยแพ้ไหม เคยล้มเหลวไหม เคยถูกบังคับให้ยอมรับว่าทำไม่ได้ไหม ถ้าคำตอบคือ ใช่ นั่นแปลว่าคุณก็เหมือนกับทุกคนบนโลกนี้ แต่สิ่งที่จะกำหนดว่าคุณแตกต่างหรือไม่ ไม่ใช่ว่าคุณเคยแพ้หรือไม่ แต่คือคุณแพ้แล้วทำอย่างไรต่อ ถ้าคุณแพ้แล้วคุณยังยืน คุณจะได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าชัยชนะ คือศักดิ์ศรีของนักสู้ เพราะสุดท้ายแล้ว ชัยชนะภายนอกอาจถูกลืม แต่ชัยชนะภายในไม่มีวันเลือนหาย
เวลาที่เรามองคนที่ไม่ยอมแพ้ แม้รู้ว่ากำลังแพ้ เราจะเห็นพลังบางอย่างที่แตกต่างจากคนทั่วไป พลังนั้นอาจไม่ได้วัดด้วยกำลังกล้ามเนื้อ ไม่ได้ตัดสินด้วยเงินทองหรือสถานะ แต่เป็นพลังของหัวใจที่ดื้อดึงต่อความสิ้นหวัง คนเหล่านี้บางครั้งพวกเขารู้ชัดเจนว่า ผลลัพธ์สุดท้ายคือความพ่ายแพ้ พวกเขาอาจเสียงานที่รัก เสียคนที่รัก หรือเสียความฝันไปต่อหน้าต่อตา แต่สิ่งที่พวกเขาไม่ยอมเสียคือ ตัวตน ในจิตวิทยา มีแนวคิดที่เรียกว่ากริดหรือความทรหด ที่แองเจล่า ดักเวิร์ธศึกษาไว้ เธอบอกว่า คนที่ประสบความสำเร็จในระยะยาว ไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด หรือมีพรสวรรค์ที่สุด แต่คือคนที่มีความภาคเพียรและความหลงไหลที่ไม่ยอมดับ แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นคือ บางครั้งกริดไม่ได้ทำให้ชนะเสมอไป แต่มันทำให้เรายืนอยู่ตรงที่พ่ายแพ้ โดยไม่ให้แพ้ในแบบที่ทำให้เราหมดความหมาย ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่ง มีนักกีฬาคนหนึ่งที่ผมเคยเห็น เขาลงแข่งทั้งที่รู้ว่าบาดเจ็บ ขาแทบจะยืนไม่ไหวแล้ว แต่เขาก็ยังวิ่งต่อไป แม้จะเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย คนดูทั้งสนามลุกขึ้นยืนปรบมือให้ ถามว่าเขาชนะไหม ไม่ เขาแพ้ แต่ถามว่าเขาสูญเสียศักดิ์ศรีไหม ไม่ เขากลับได้ศักดิ์ศรีมากกว่าผู้ชนะเสียอีก เพราะในหัวใจคนดู เขาไม่ได้แพ้ แต่เขาคือผู้พิสูจน์ว่า มนุษย์ยิ่งใหญ่ เพราะใจไม่ยอมแพ้ และนี่คือหัวใจของจิตวิทยาข้อนี้ บางครั้งการยืนอยู่แม้ในความพ่ายแพ้ ก็คือชัยชนะที่แท้จริง หลายคนในสังคมมักเข้าใจผิดว่า ความไม่ยอมแพ้คือความดื้อรั้นแบบไม่รู้จักพอ แต่ความจริงมันต่างกันมาก ไม่ยอมแพ้ในที่นี้ไม่ใช่การปิดตาแล้วฝืนสู้แบบไร้เหตุผล แต่มันคือการบอกว่า ฉันยอมรับว่าฉันแพ้ แต่ฉันจะไม่ยอมจำนนต่อการดูถูกหรือความสิ้นหวัง ต่างกันชัดเจน ความดื้อรั้นคือการปฏิเสธความจริง แต่ความไม่ยอมแพ้คือการยืนหยัดต่อหน้าความจริง นี่ทำให้เราเข้าใจอีกชั้นหนึ่งว่า จิตวิทยาของคนที่ไม่ยอมแพ้ แม้กำลังแพ้ คือการเปลี่ยนความพ่ายแพ้ให้กลายเป็นเวทีของศักดิ์ศรี เพราะในความเป็นจริง ทุกคนย่อมต้องแพ้สักวัน แพ้ในสนาม แพ้ในชีวิต แพ้ต่อกาลเวลา แต่สิ่งที่กำหนดว่าเราจะถูกจดจำอย่างไร ไม่ใช่ว่าเราชนะกี่ครั้ง แต่คือเรายืนอย่างไรในวันที่เราแพ้ ลองถามตัวเองสิ ถ้าวันหนึ่งคุณรู้ว่าคุณแพ้แน่ ๆ คุณจะเลือกเดินออกไปเงียบๆอย่างคนหมดใจ หรือคุณจะเลือกยืนหยัดจนวินาทีสุดท้าย เพื่อบอกว่า ฉันอาจแพ้เกมนี้ แต่ฉันไม่เคยแพ้ในความเป็นฉัน คำตอบนี้แหละ คือสิ่งที่จะกำหนดว่า คุณเป็นเพียงผู้แพ้ หรือคุณเป็นนักสู้ที่ยืนอยู่ในความพ่ายแพ้ จิตวิทยามีอีกประเด็นที่น่าสนใจ คนที่ไม่ยอมแพ้แม้รู้ว่าแพ้ มักสร้างแรงบันดาลใจให้คนรอบข้างอย่างมหาศาล เพราะมนุษย์ทุกคนต่างต้องเผชิญความล้มเหลว และเมื่อเห็นใครบางคนยืนหยัดแม้ในวันที่ทุกอย่างดับวูบ มันเหมือนแสงเล็กๆ ที่ส่องเข้ามาในใจเราว่า เราก็ลุกขึ้นได้เหมือนกัน ดังนั้น แม้พวกเขาจะแพ้ในเชิงผลลัพธ์ แต่ในเชิงผลกระทบทางใจ พวกเขากลับเป็นผู้ชนะ ตัวอย่างที่ชัดมากคือเรื่องของเนลสันมันเดลา เขาถูกจำคุกนานนับ ยี่สิบเจ็ด ปี แทบจะเป็นการประกาศว่าแพ้ต่อระบบกดขี่ แต่หัวใจของเขาไม่เคยแพ้ เขาใช้ความพ่ายแพ้นั้นเป็นพลัง จนในที่สุดเขากลายเป็นผู้นำที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ทั้งประเทศ ถ้ามันเดลายอมแพ้ตั้งแต่วันแรก ชื่อของเขาอาจไม่มีในโลก แต่เพราะเขาแพ้ด้วยหัวใจที่ยังยืนหยัด นั่นแหละคือชัยชนะที่แท้จริง จิตวิทยานี้สอนเราว่า อย่ากลัวการแพ้ จงกลัวการแพ้แบบไร้ศักดิ์ศรี คุณแพ้ได้ แต่ขอให้แพ้แบบที่คุณยังเป็นคุณ คุณล้มได้ แต่ขอให้ล้มแบบที่คุณยังเงยหน้าได้ คุณร้องไห้ได้ แต่ขอให้ร้องไห้แบบที่คุณยังยิ้มให้ชีวิตต่อไปได้ นี่คือเหตุผลที่ในโลกนี้ คนที่ไม่ยอมแพ้ มักถูกจดจำเหนือกว่าคนที่ชนะอย่างง่ายดาย เพราะความไม่ยอมแพ้ สะท้อนให้เห็นหัวใจที่แท้จริงของมนุษย์ และหัวใจนี้เองคือสิ่งที่โลกเคารพ
มีคนเคยถามว่า แล้วถ้าไม่ยอมแพ้ มันจะต่างอะไร ในเมื่อสุดท้ายก็แพ้อยู่ดีคำถามนี้ฟังดูสมเหตุสมผล แต่ความจริงแล้วมันมองเพียงผลลัพธ์ โดยไม่เห็นกระบวนการของหัวใจมนุษย์ เพราะการไม่ยอมแพ้ แม้รู้ว่ากำลังแพ้ ไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงความหมาย แพ้ก็แพ้จริง แต่แพ้แบบมีศักดิ์ศรี แพ้แบบยังยืน แพ้แบบที่บอกได้ว่า ฉันได้ทำดีที่สุดแล้ว นี่ต่างหากคือสิ่งที่สร้างคุณค่า เราต้องเข้าใจก่อนว่า จิตใจมนุษย์ไม่ได้โหยหาชัยชนะเสมอไป แต่มันโหยหาความหมาย บางครั้งเราทำสิ่งต่างๆ ไม่ใช่เพราะเราจะชนะ แต่เพราะมันคือสิ่งที่สะท้อนว่า ฉันคือใคร และคนที่ไม่ยอมแพ้ แม้รู้ว่ากำลังแพ้ คือคนที่เลือกจะรักษาฉันไว้มากกว่าการรักษาชัยชนะ
ลองมองดูในประวัติศาสตร์ ทำไมเรื่องราวของเหล่านักรบที่เสียชีวิตในสนามรบ แต่ไม่เคยยอมจำนน ถึงยังถูกเล่าขาน ทำไมวีรชนที่พ่ายแพ้ต่ออำนาจที่ใหญ่เกิน แต่ยังยืนหยัดต่อสู้ ถึงถูกเคารพเหนือผู้ชนะบางคนเสียอีก เพราะมนุษย์ไม่จดจำแค่ ใครชนะ แต่มนุษย์จดจำว่าใครยืนหยัดอย่างไร ในจิตวิทยามีสิ่งหนึ่งเรียกว่า symbolic victory ชัยชนะเชิงสัญลักษณ์ มันคือชัยชนะที่ไม่ได้เกิดขึ้นในตัวเลขหรือสถิติ แต่เกิดขึ้นในใจของผู้คน เช่น คุณอาจแพ้การเลือกตั้ง แต่ถ้าคุณยืนหยัดพูดความจริงจนวินาทีสุดท้าย คุณอาจกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้า คุณอาจแพ้ในความรัก แต่ถ้าคุณยังรักด้วยความจริงใจจนจบ คุณอาจกลายเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ คุณอาจแพ้ในการต่อสู้ แต่ถ้าคุณยืนหยัดอย่างสง่างาม คุณอาจกลายเป็นสัญลักษณ์ของเกียรติ นี่แหละ คือเหตุผลว่าทำไม บางครั้ง การแพ้ไม่ได้เล็กน้อยเลย มันสามารถยิ่งใหญ่กว่าชัยชนะด้วยซ้ำ ผมอยากให้คุณนึกถึงชีวิตจริงของเราเอง คุณอาจเคยล้มเหลวในงานที่รัก แม้พยายามสุดกำลัง คุณอาจเคยล้มเหลวในความสัมพันธ์ แม้ทุ่มเทหัวใจทั้งหมด คุณอาจเคยล้มเหลวกับความฝัน แม้วางแผนมาอย่างดี ความเจ็บปวดเหล่านี้ทำให้หลายคนล้มลงและไม่อยากลุกอีก แต่สำหรับบางคน เขาเลือกที่จะยืนขึ้นใหม่ แม้รู้ว่าเส้นทางต่อไปมันไม่ง่าย และแม้รู้ว่าผลลัพธ์ก็อาจไม่เปลี่ยนแปลง นั่นแหละคือหัวใจของคนที่ไม่ยอมแพ้ สิ่งนี้ทำให้เรามองเห็นอีกจุดหนึ่ง การไม่ยอมแพ้ แม้รู้ว่ากำลังแพ้ มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความดื้อ แต่เกิดขึ้นจากความรักในคุณค่า เขารักคุณค่าของความพยายาม เขารักคุณค่าของการรักษาสัญญากับหัวใจ เขารักคุณค่าของการไม่ทรยศต่อตัวเอง และนั่นทำให้เขายอมสู้ต่อ แม้รู้ว่าผลลัพธ์ไม่ใช่สิ่งที่เขาหวัง ถ้าเราลองสังเกต คนที่ไม่ยอมแพ้แบบนี้ เขามักจะมีพลังที่เงียบ ไม่ใช่การตะโกน ไม่ใช่การโอ้อวด แต่เป็นการยืนอยู่อย่างมั่นคง และความเงียบนี่เองที่ส่งเสียงดังยิ่งกว่าคำพูด เพราะมันสะท้อนว่า ฉันยืนอยู่ตรงนี้ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ คุณรู้ไหมว่า ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน เราอาจจะไม่ได้ชนะทุกเกม แต่สิ่งที่เราควรชนะเสมอคือ การไม่สูญเสียตัวตน คุณอาจแพ้การต่อสู้กับใครสักคน แต่คุณไม่ควรแพ้ในสิ่งที่ทำให้คุณเป็นคุณ คุณอาจแพ้ในบุธุรกิจ แต่คุณไม่ควรแพ้ในความซื่อสัตย์ คุณอาจแพ้ในความรัก แต่คุณไม่ควรแพ้ในความจริงใจ นี่คือแก่นแท้ของจิตวิทยาคนที่ไม่ยอมแพ้ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณจำไว้คือ การไม่ยอมแพ้ แม้รู้ว่าแพ้ คือการสืบทอดพลังให้คนรุ่นต่อไป ลูกๆหลานๆ หรือคนที่มองดูคุณ เขาจะได้ไม่เรียนรู้จากชัยชนะที่คุณกวาดมา แต่เขาจะเรียนรู้จากการที่คุณล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุกซ้ำๆ โดยไม่ยอมจำนน และสิ่งนั้นจะสอนเขาว่า ในชีวิต แพ้ไม่ใช่จุดจบ แต่คือบทเรียนและคือศักดิ์ศรี เพราะฉะนั้น อย่ากลัวการแพ้ สิ่งที่คุณควรกลัวคือ การแพ้โดยไม่เหลือหัวใจอะไรไว้เลย คุณจะแพ้ได้ แต่อย่าปล่อยให้การแพ้นั้นพรากเป็นคุณไป คุณจะแพ้ได้ แต่อย่าปล่อยให้มันฆ่าหอมหวังในใจคุณ คุณจะแพ้ได้ แต่อย่าแพ้แบบที่ทำให้ลูกหลานไม่เหลือเรื่องราวดีๆให้เล่า
คนที่ไม่รีบตอบ เขาเหมือนคนเดินบนเส้นเชือกกลางอากาศ ทุกย่างก้าวต้องมั่นคง และทุกการหยุดก็ต้องแน่นอน คนอื่นอาจคิดว่าก็แค่ช้า แต่แท้จริงแล้ว เขากำลังบังคับเกม เขากำลังทำให้ฝ่ายตรงข้ามรีบเร่ง จนเผยช่องโหว่ เพราะในทุกการสื่อสาร ใครใจร้อนคนนั้นแพ้ บางทีคุณก็คงเคยเจอ ส่งข้อความไปแล้วอีกฝ่ายไม่ตอบสักที ใจคุณเริ่มเดือด คิดไปไกลว่าเขาไม่เห็นค่าหรือเปล่า เขากำลังคิดอะไรอยู่หรือเปล่า แต่จริงๆ แค่เขาเลือกไม่รีบ คุณก็พ่ายแพ้ไปแล้วโดยไม่รู้ตัว เพราะคุณกำลังถูกอารมณ์ของตัวเองเล่นงาน นี่คือจิตวิทยาที่ลึกซึ้ง คุณที่ไม่รีบตอบ เขาไม่ได้แพ้ เขาไม่ได้อ่อนแอ แต่เขากำลังใช้เวลาเป็นกรอบป้องกัน และใช้ความเงียบเป็นดาบโจมตี คนใจร้อนมักจะคิดว่า ฉันต้องรีบตัดสิน ฉันต้องรีบพูด ฉันต้องรีบชนะ แต่พอรีบเกินไปกลับพลาดง่ายๆเสมอ คุณลองคิดดูสิ เวลาเถียงกัน ใครเป็นคนตะโกนก่อน ใครเป็นคนร้อนก่อน มักจะกลายเป็นคนที่เสียเปรียบ เพราะเขาแสดงให้เห็นว่าไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ แต่คนที่เงียบ คนที่ตอบช้า เขาเหมือนคนที่บอกโดยไม่ต้องพูดว่า ฉันยังอยู่เหนือกว่า ฉันยังควบคุมได้ และความจริงอีกอย่างก็คือ การไม่รีบตอบ ไม่ใช่ว่าเขาไม่สนใจ แต่เพราะเขาเลือกที่จะไม่ให้คุณเข้ามาบังคับอารมณ์เขาต่างหาก เขากำลังปกป้องพลังงานของตัวเอง เขากำลังบอกว่าคำพูดของฉันต้องออกมาตอนที่ฉันพร้อม ไม่ใช่ตอนที่เธออยากได้ เพราะฉะนั้น ความนิ่ง ความช้า และการเลือกจังหวะตอบกลับ จึงเป็นเหมือนกลยุทธ์ลับของคนที่เข้าใจเกมจิตวิทยา คนที่ไม่รีบตอบ เขาอาจชนะไปแล้ว ตั้งแต่คุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกมเริ่มขึ้นตอนไหน บางครั้งสิ่งที่น่าสนใจคือ คนที่เงียบไม่ใช่เพราะเขาไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะเขาเลือกแล้วว่าจะไม่พูด เขาเลือกแล้วว่าจะรอดูว่าอีกฝ่ายกำลังเผยตัวตนอะไรออกมา นี่แหละ คือจิตวิทยาของการเงียบ มันไม่ใช่การขาดความสามารถ แต่คือการใช้กลยุทธ์ระดับสูง เพื่อเปิดพื้นที่ให้ความจริงปรากฏขึ้นเอง เมื่อคุณเงียบ คนตรงหน้าจะเริ่มรู้สึกว่า เขาไม่ตอบกลับเราเลย หรือว่าเขาคิดอะไรอยู่ หรือว่าเขาไม่เห็นด้วย หรือว่าเขากำลังวิเคราะห์เราอยู่ แล้วจิตใจเขาจะเริ่มทำงานแทนคุณ โดยที่คุณไม่ต้องขยับปากแม้แต่นิดเดียว ความเงียบคือเครื่องมือสะท้อนจิตใจอีกฝ่าย ให้เขาตกอยู่ในกับดักของความคิดตัวเอง ยิ่งคนที่ชอบพูดเยอะ ยิ่งกลัวความเงียบ เพราะความเงียบคือไม่ให้อาหารอีโก้ของเขา เขาจะร้อนรน พยายามพูดเพิ่ม พูดซ้ำ หรือพูดสิ่งที่ไม่ควรพูดออกมา และตรงนั้นเองคือช่วงเวลาที่ความจริงจะเล็ดรอดออกมาให้คุณเห็น หลายคนแพ้เพราะกลัวความเงียบ พอเงียบไม่เป็นก็รีบพูด รีบอธิบาย รีบแก้ตัว ทั้งที่จริงๆ แล้ว อีกฝ่ายยังไม่ได้บีบคั้นอะไรเลย เขาเพียงเงียบอยู่ แล้วเราก็เผลอเผยจุดอ่อนออกไปเอง นี่คือเหตุผลที่ผู้ที่เข้าใจจิตวิทยาของการเงียบ มักจะเหนือกว่าในทุกการสนทนา เพราะพวกเขาปล่อยให้อีกฝ่ายพูดพลาดด้วยมือของตัวเอง สิ่งที่น่าทึ่งคือ ความเงียบไม่เคยโกหก ใครทนเงียบไม่ได้ ความจริงในใจเขาจะหลุดออกมาในที่สุด คุณไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องบีบ ไม่ต้องใช้คำถามร้อยแปด แค่เงียบ แล้วปล่อยให้เวลาเป็นผู้พิพากษา คุณจะเห็นว่า ใครกำลังโกหก ใครกำลังร้อนรน ใครกำลังปกปิดความจริง และใครกันแน่ที่กำลังกลัวถูกจับได้ ดังนั้น การเงียบไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่คือศิลปะของการควบคุมเกม สนทนาน้อยแต่รู้มาก เงียบนานแต่ได้เปรียบ ความเงียบจึงไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือเสียงที่ดังที่สุดในสนามจิตวิทยา และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่โลกภายนอกอาจมองว่าเป็นเพียงความช้า ความเฉย หรือความเงียบ แต่แท้จริงแล้วคือศาสตร์ของการครอบงำจังหวะทางจิตวิทยา คนที่ไม่รีบตอบ ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะเขาเลือกแล้วว่า เมื่อถึงเวลาพูดคำของเขาจะเป็นเหมือนดาบเดียวที่คมพอจะปิดเกม เราอาจเคยแพ้เพราะพูดเร็วเกินไป อาจเคยเสียเพราะตอบกลับทันทีโดยไม่คิด แต่เมื่อเราเรียนรู้ที่จะชะลอจังหวะ หยุดให้ใจนิ่ง แล้วเลือกคำตอบที่มาจากทั้งสติและประสบการณ์ เราจะพบว่าพลังของการควบคุมการสนทนาไม่ได้อยู่ที่การพูดมาก แต่อยู่ที่การพูดน้อย แต่คมพอ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงสนทนาไหน ไม่ว่าคนรอบตัวคุณจะพยายามกดดันคุณแค่ไหน ขอให้จำไว้อย่างหนึ่งว่า ความเงียบที่มั่นคงของคุณ อาจเป็นเสียงที่ดังที่สุดในห้อง
และเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะไม่เพียงแต่ชนะการสนทนา แต่คุณจะชนะใจตัวเองด้วยว่า คุณไม่ใช่คนที่ถูกจังหวะภายนอกครอบงำอีกต่อไป แต่คุณคือคนที่เลือกจะเดินเกมในแบบของคุณเอง นี่แหละ คือศิลปะแห่งจิตวิทยาของคนที่ไม่รีบตอบ แต่กลับเป็นผู้ชนะเสมอ